ครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับเดือนตุลาคมในปีพ.ศ. 2554 นั่นก็คือ 11 ปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ ของจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะยิ่งอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีถูกน้ำท่วมอย่างหนักแล้วก็เกือบทุกอำเภอแล้วก็หลายจังหวัดในพื้นที่ราบลุ่มของแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับผมจำได้ว่าวันที่ 17 ตุลาคม 2554 นั้นเป็นวันที่ น้ำเพิ่มสูงมากขึ้นจนกระทั่งว่าแนวกระสอบทรายที่พี่น้องประชาชนได้ทำแนวกั้นเอาไว้นั้นได้พังเพราะว่าน้ำล้นคืนวันนั้นวันที่ 17 ตุลาคมเนี่ยผมอยู่ที่นครรังสิตก็คือหน้าหมู่บ้าน 200 ปีนะครับก็มีการประสานงานนะครับดูแลพี่น้องประชาชนร่วมกับนายกนครรังสิตในขณะนั้น นะครับเช้าขึ้นมาที่เมืองเอกหลักหกบางคูนพวกนี้นะครับก็ยังสามารถป้องน้ำไว้อยู่นะครับโดยเฉพาะยิ่งในหลักหกเมืองเอกนั้นนะครับก็มีทั้งนักศึกษามีทั้งครูบาอาจารย์พี่น้องประชาชนทหารนะมาช่วยกันป้องน้ำ นะครับมาเมืองคูคตนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด สี่มุมเมืองหน้าเซียรังสิตล่มโพทองสมบูรณ์พัฒนารณชัยศรีวลีซอยวัดประยุนซอยวิเชียร สิทธิโรจน์หลังแพทย์รังสิต ภูมิรินทร์วังทองริเวอร์พาร์ค ซอย39การ์เด้นโฮมกม27นะครับ จามอนลาดสนุนเดชอนันต์ นะครับจนกระทั่งว่ามาถึง ร่วมใจสามัคคีแหวนยอดทอส9ครับเมืองลำสามแก้วก็ไม่ว่าจะเป็นริมคลองหนึ่งริเวอร์พาร์ค นะครับวัด คลองหนึ่งวัด ซอยสามัคคี นะครับคูณผลนานาเจริญบุตรสลินถนนเสมาฟ้าคามแก้วขวัญร่วมทางฝันไดมอนด์วิวเอื้ออาทร นะครับบ้าน ที่อยู่ในชุมชนย่านนี้นะครับบัณฑิตอินทาวอยู่เจริญ ชาวฟ้าเสมาฟ้าครามสาย20ชัยพฤกษ์บุตรสลินฟ้ากินปาร์คทาราลินลินทอง ร่มเย็นแอร์วิลล่าสัมพันธ์วิลล่าอู่ทองเพชร ฉัตรณรงค์รณชัย รัตนชัยนะครับและบ้านอื่นๆที่อยู่ย่านนี้แทบทุกบ้านแล้วก็ไปถึงที่ลาดสวายไม่ว่าจะเป็นหมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3และหมู่ที่11นะครับที่อยู่ทางทิศตะวันออกสุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหมู่ที่4หมู่ที่5หมู่ที่6อันนี้อยู่ที่ถนนสวัยประชาราษฎร์นะครับในขณะนั้นถนนยัง ต่ำอยู่เพราะว่าเป็นถนนเก่านะครับ โดยเฉพาะยิ่งหมู่ที่7หมู่ที่8หมู่ที่9นี่เป็นพื้นที่อยู่ติดกับ ริมคลอง3นะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นเทศบาลเมืองลำสามแก้วอันนี้ก็จะท่วมหนัก ในวันนั้นนะครับผมก็ได้ลงไปพบปะพี่น้องประชาชนไปช่วยเหลือ ด้วย ข้าวกล่องบ้างนะครับข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับบริจาคมาจาก ผู้มีจิตศรัทธานอกพื้นที่นะครับตลอดระยะเวลาเกือบ3 เดือนนะครับผมทำหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ ชี้จุดให้กับ มูลนิธิให้กับผู้ที่อยู่ข้างนอกนะครับด้วยการสื่อสารในขณะนั้นก็ยังไม่มีความเจริญยังใช้ระบบ 3G อยู่นะครับการสื่อสารอาจจะไม่ทั่วถึงมากนักนะครับก็ โทรศัพท์ก็ยังมีหน่วยความจำน้อย นะครับก็สามารถที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ ในพื้นที่น้ำท่วมตลอดระยะถึง 3 เดือนด้วยกันก็เป็นภาพเก่าเอามาฝากนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ทบทวนนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีวิธีการที่แก้ไขปัญหานี้อย่างถาวรในโอกาสต่อไปนะครับไม่ใช่ว่ามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ลงทุนทุกปีทุกปี พี่น้องก็ลำบากใช้ชีวิตนะครับเศรษฐกิจพังเสียหายอยู่เรื่อยๆครับนี่ก็คือเป็น แนวคิดที่อยากจะ ลงมือทำนะครับในการประสานงานดูผังเมืองนะครับแล้วก็ดูโครงสร้างของเมืองเพื่อที่จะ ทำแนวผังเมืองให้ถาวรนะครับในโอกาสต่อไปครับ